สวัสดีครับ วันนี้ยังมีหลายคนนะครับที่ยังมีปัญหาในเรื่องของการพิมพ์แป้นพิมพ์บน มือถือนะครับ เนื่องจากไม่ค่อย ถนัดในการพิมพ์หรือพิมพ์ช้าทำให้การสื่อสารบนโซเชียลมีเดียหรือการใช้งานของเราล่าช้าเนื่องจากการพิมพ์นะครับ ผมจะแนะนำ ให้พวกเรานะครับใช้เครื่องมือตัวหนึ่งที่จะช่วยให้พวกเราสามารถที่จะ แก้ปัญหานี้ได้นะครับ นั่นก็คือการใช้ โปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Gboard นะครับ ซึ่งเป็นของ Google นี่เองนะครับ พวกเราสามารถที่จะติดตั้งนะ Gboard ตัวนี้ โดยเข้าไปที่ Play Store หรือว่า App Store ก็ได้นะครับ และพิมพ์คำว่า Gboard นะครับนะ ครับจากนั้นก็กดค้นหาดู เราก็จะเจอ Gboard นะครับ รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับนะตัวนี้นะครับ เราก็ติดตั้งเข้าไปนะครับติดตั้งเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปตั้งค่านะครับเนี่ย ติดตั้งเสร็จแล้วก็ไปตั้งค่านะครับ โดยการ ให้เป็นคีย์บอร์ดที่ใช้อยู่บน เครื่องเรานะครับ ถ้าพวกเราต้องการใช้งานตัวนี้นะครับ ด้านล่างนี้จะมีคลิปเรื่องการติดตั้งและการตั้งค่า Gboard แบบละเอียดนะครับ พวกเราสามารถกดเข้าไปดูแล้วก็ทำการดาวน์โหลดติดตั้งและตั้งค่าและใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ เราไปใช้งานนะครับ ผมจะให้ดูการใช้งานนะครับ เมื่อเช่นเราจะใช้งานบน LINE นะครับ ปกติเราจะพิมพ์ใช่ไหมครับ วันนี้เรามี Gboard แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ เข้ามา ใช้งานโดยการพูดนะครับ แล้วระบบมันจะพิมพ์ให้เรา เช่น เราจะพูดภาษาไทยธรรมดานี่แหละ แล้ว เราจะให้ คีย์บอร์ดตัวนี้พิมพ์ให้ แล้วก็ตั้งแป้นคีย์บอร์ดให้เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วกดไมโครโฟนสีดำนี่ครับ เอาใหม่นะครับ กดไมโครโฟน ได้เลยนะครับ เราจะพูดยาวพูดสั้นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ระบบจะพิมพ์ให้เราได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยสะดวกในการพิมพ์นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องพูดให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะส่งก็ให้ตรวจสอบดูก่อนว่าถูกต้องไหม ถ้าไม่ถูกก็แก้ไขแล้วค่อยส่งนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรา พูดคุยกับคนต่างชาติบางทีเราก็ไม่ได้เก่งภาษาใช่ไหมครับ คีย์บอร์ดตัวนี้สามารถที่จะช่วยพวกเรานะครับ แปลจากภาษาไทยเราให้เป็นภาษาต่างประเทศด้วยเป็นข้อความได้เลยนะครับ โดยเรานะครับ กดที่ปุ่มแปลภาษาเนี่ยตรง ตรงนี้ครับเนี่ยกดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เราต้องการให้แปลเป็นภาษาอะไรเราก็กำหนดที่ตรงนี้ครับ เป็นภาษาเขมรภาษาอังกฤษก็สามารถแปลได้เป็นนับร้อยภาษาเลยทีเดียวนะครับในที่นี้ผมจะให้แปลเป็นภาษาไทยจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็กดไมโครโฟน เห็นไหมครับว่าระบบข้างล่างข้อความจะเขียนเป็นภาษาไทย ด้านบนจะเป็นภาษาอังกฤษว่า hello นะครับ ถ้าเราพอใจเราก็ส่งไปได้เลยครับเนี่ยส่งไปได้เลยนะครับเนี่ยถ้าเขาตอบมาเราก็อ่านดูนะครับ อ่านไม่ได้เราก็ไปใช้ Google แปลนะครับ หรือเราอยากจะพูดต่อ อย่าพูดต่อนะ เราก็พูดได้เลย เห็นไหมครับ มันก็แปลให้บอกว่า I am Thai. Is there anything I can help you with? ซึ่งคนฟังก็เข้าใจแหละครับ ส่งมาได้เลย อันนี้คือภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าต้องการแปลภาษาอื่นหรือภาษาเขมรนี่ครับ เราก็เปลี่ยนภาษาด้านหลังนี่เป็นเขมรแล้วก็กดไมโครโฟน เห็นไหมครับ มันก็จะเขียนเป็นภาษาเขมรและส่งไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องคุยกับคนชาติไหนนะครับ คุณก็สามารถที่จะเลือกภาษาของชาตินั้นๆแล้วพูดคุยได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ภาษาญี่ปุ่นก็ได้ครับเห็นไหมมันก็แปลเป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งจะช่วยให้เราสะดวกสบายมากขึ้นในการสื่อสารกับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นคนไทยด้วยกันเอง หรือว่าคนต่างชาตินะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ